ออกแล้ว
มันอืดโอ้โอ้ค่ะ เดี๋ยวจะข้าวหนึ่งแล้วว่าประมาณ6 โมง
แกะอยู่
ค่ะ
มีคนรอดูของขวัญด้วย
เข็มหมุดเด้อ
koki จะแกะเองเขาไม่ต้องหรอก
โอ้ย
มาปุ๋ยมา สวัสดีค่ะ มากิน เอาไม่อย่างขึ้นในกลมเก่าคน
โอเค
เพราะมันเป็นพยาน
เอาไหม มันออกโมยปอดแพ้เบิร์ดออก
เอาไหม ก็เป็นเนาะอ้วนปะนี่
เงินอะไร
มันก็สนใจ
มันมาของขวัญเด็กแก อุ้ยอะไรเนาะแทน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 
อยากแกะของขวัญได้
เขาทำอะไรดูดูดู
เจ๊เจ๊เจ๊น้องดูด้วย น้องดูด้วย
ชูปุ๋ยบ่คอยลงทุนเลยนะ บางทีเอ้ยเอากระดาษน้องขวัญที่น้องแกแล้วห่อ
ประหยัดเด้ ปลามันมาแกะของขวัญใจโกอ่ะ
มาเก๋ช่วยหน่อยมาเก๋นั่น พี่ยินช่วยหน่อยพี่ยิน
แกะติ๊กเกอร์ให้
ว้ายมาก็กินเลย
โอ้น่ารักจริงๆไหนมาดูหน่อย
ชอบไหมคะ koki คะชอบไหมลูก ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ
เขาให้แกแม่
ชอบไหมคะ koki ชอบไหมคะ